สามสี่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้เราอยู่กันที่สมชายคาร์เซ็นเตอร์อรัญประเทศนะคะ วันนี้เทรนรถเข้าใหม่เนาะเทรลเลอร์ที่สามของอาทิตย์นี้แล้วนะคะ
ใช่วันนี้มาพบกับเซลหวานกับเซลปายนะเออ
ใช่นะคะ
เปิดจองเริ่มต้นเพียง
ค่ะ
หนึ่งพัน บาทเท่านั้นเออ
หนึ่งพันบาทนะคะ
คันนี้เป็น Toyota Hilux Revo Smart Cab เออตัว
ใช่ค่ะ
แล้วข้างบนก็เป็น Toyota Vigo แล้วคันต่อไปก็เป็น
แล้วก็จะเป็น
Hilux Revo ตอนเดียวสองจุดสี่
ลิ ใช่ค่ะ
เจเออเดี๋ยวไปดูกันข้างหน้ากันดีกว่านะ
นะคะ อ่ะไปดูกันเลยว่ามีอะไรเข้ามาบ้างเนาะวันนี้เนาะ ไป สองคันนี้ไปแล้ว
อ่า
เอาถ่ายพี่เตอร์แล้วนะ
อ่ะ
โอเค
ข้างบนนี้ก็เป็น Revo สองจุดสี่ เจ เออ
อ่ะแล้วก็จะเป็น
คันต่อไปก็เป็น Revo สองจุดแปด
รีโวสองจุดสี่
สองจุดแปด เจ
อ่ะโอเค
อ่าแล้วคันต่อไปก็เป็น Revo สองจุดสี่ เจ เหมือนกันเออ
ใช่ค่ะอ่ะ
ตัวนี้ได้หน้าใหม่เลยนะเออ
ใช่ค่ะลูกค้าก็สั่งเข้ามาจองแบบไม่ไหวเนาะ
เออ
เซลล์ก็ขายกันแบบไม่ไหวเหมือนกัน
ไม่ไหว เฮียก็หาซื้อมาให้เซลล์ขายรัวๆเลยทีนี้เออ
รัวๆเลยนะคะเนาะวันนี้เนาะ
ขยันจองขยันขายอันนี้
ใช่ค่ะ
เทรลเลอร์นี้เปิดจองเท่าไหร่ดีหวาน
หนึ่งพัน บาทเท่านั้นนะคะเทรลเลอร์นี้เนาะจองกับหวานได้ที่
อ่าหนึ่งพันบาทเท่านั้น
ศูนย์ เก้า เจ็ด สี่ สอง สาม หก ห้า ห้า หก นะคะ
หรือติดต่อเซลล์ไปที่ ศูนย์ หก สี่ สอง สี่ สอง ห้า สาม สอง หก ครับโอเคเดี๋ยววันนี้เราแบบเราสองคนไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
เราสองคน <laughs> เอาไว้ เอาไว้
ฝากกดไลค์หน่อย
อ่า
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กดไลค์กดแชร์กด subscribe และเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบา
ครับ สวัสดีครับ
ย